สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสะใภ้แม่พินจะมาทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะคะ อันนี้ส่วนผสมค่ะพริกน้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็กระเทียมที่เราเจียวไว้ แล้วก็ กุ้งแห้งคั่วแล้วเรามาตำถ้าเกิดเราว่าเรามีคนแก่ใช่ไหมเราตำดีกว่าเพราะว่าคนแก่จะได้กินง่ายๆ มันจะโอเคกว่าค่ะ นี่ค่ะกะหล่ำปีที่เราเตรียมไว้ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันเยอะๆไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าถ้าใส่ไม่เยอะมันกะหล่ำปีไม่กรอบ เดี๋ยวเรามา ผัดกะหล่ำปี ชุดแรกก่อนนะคะ ก้านที่ หนาก่อนนะคะผัดก่อนเพราะว่า มันจะได้ สุกพร้อมกันพอดี โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวผัดไปเลย ผัดน้ำมันก่อนนะคะ หลังให้มันกรอบ
ผัดไปเรื่อยๆค่ะ
ให้มันกรอบ
นี่ทำอะไรลูก
นี่เรามาทำน้ำปลา เครื่องปรุงค่ะ น้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ คั่วให้มันเหนียว หอมได้ที่แล้ว ใส่กะหล่ำปีที่เราคั่วไว้ผัดได้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ใส่พริกลงไป เพื่อความสวยงาม ไฟแรงนิดนึง
หอมเลย
กรอบ มันจะกรอบ นี่ค่ะโอเคค่ะใส่กุ้งแห้งที่เราตำที่เราคั่วไว้ใส่ไปเลย
เมื่อกี้กะหล่ำปีผัดแล้วเอาออกก่อนใช่ไหม
ใช่เอาออกก่อนเพราะว่าเราค่อยมาคลุกทีหลัง คั่วกะหล่ำปีให้กรอบก่อนใส่กระเทียมเลยค่ะ
เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคไปตักใส่จานค่ะ
แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะคะ น่าทานมากเลยค่ะ
หอมเล ย
Thank you ขอบคุณค่ะ Terima kasih กำเสีย